ที่ของรองนงเขาคืออันนี้ ติดกันเนี่ยมันจะมีตำรวจสาธารณะ
ตำรวจ
อีไปบอกรองนงมาแล้ว ส่วน
สุดทางนู่นเลย
สุดทางสุดทางเลย
อ๋อมันเป็นร่องน้ำเก่าใช่ไหมพี่
ร้องทุกข์ไปที่อำเภอเมืองชลบุรีตั้งแต่ปี ประมาณปีห้าห้าหนึ่งห้าสอง
ครับ
ซึ่งศาลก็ได้มีคำพิพากษาว่าจะเปิดทางตำรวจสาธารณะเนี่ยให้ ให้เป็นทำเป็นทางสาธารณะ แต่ผลปรากฏว่า ทางอำเภอรับเรื่องไปแล้วก็ไม่ดำเนินการอะไรเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีประมาณห้าประมาณห้าสอง
อืม
นับถึงวันนี้ก็ประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสองปีแล้ว
ครับพี่
อำเภอก็ไม่ได้ดำเนินการตามคำสั่งศาล ซึ่งทาง ทางเจ้าของที่ดินแปลงนี้ เขาก็เลยทำหนังสือไปถึงอำเภอเป็นเป็นเขาเรียกถ้าตามโฉนดก็คือตำรวจ
ตำรวจ
ก็ก็เป็นแนวนี้แหละ
ก็คือเขากลัวว่า
ยาวนู่นเดี๋ยวไปทางนู้นด้วยฮะมันจะเห็นยาวๆใช่ฝั่งนู้นเออมันมันล้ำมา
เจ้าของที่จะยึดไปเป็นที่ของตัวเอง
ก็ตำรวจเป็นทางซะเลย
เออ อ่าได้
ข้างล่างอาจจะมีการฝังท่อระบายน้ำให้น้ำไหลผ่านได้
อ่าทำเป็นทาง
นี่คลองตำรวจอยู่นู้นไม่ใช่เหรอ
แนวนี้ ทางให้พี่สั่งผมกำกับเลย
ใช่
ครับกี่เมตร ประมาณสี่เมตรได้ไหม
คลองสี่เมตรนะมั้ง
พอมานิดนึง
ก็คือว่าปกติตรงนี้ต้องเป็นตำหลู่ยาวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้องทะลุมายาวเลย
แต่ตอนนี้ถูกถมไปแล้ว
ครับถูกถมนี่ฮะถมที่หมดแล้ว ที่เป็นดินหมดเลย
ปกติที่ตรงนี้จะเป็นของใครครับ
ของหลวงป่ะครับ
ของหลวงของหลวง
อ๋อ
คลองสาธารณะ
ของสาธารณะ
แต่ตอนนี้ถูกถมไปแล้วถูกยึดไปแล้ว
ครับ ครับ
พี่ไปบ้านผู้ใหญ่ว่ะ
ไปครับไป อ๋อมันเป็นทางลำรางสาธารณะนะครับเป็นทางน้ำแต่ว่า มีผู้บุกรุก
ครับ
คือ
หมายถึงนายอำเภอเขาให้เขามีคำสั่งศาลให้นายอำเภอ
ครับผมให้ดำเนินการเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
ก็ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรเลย ครับก็เป็นแบบนี้ก็เลยมีการลุกล้ำ เข้ามาทับถมที่ทับลำรางไป ซึ่งก็อยากให้ท่านนายอำเภอรีบมาดำเนินการให้ครับกลัวจะโดนลุกล้ำไปมากกว่านี้ ครับ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ หมู่อะไรนะคะ
หมู่สิบสองครับหนองลีหมู่สิบสอง ครับ
แล้วตอนตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับพอเวลาเขาถมไปแล้วเนี่ย
น้ำมันก็ไม่ไหลครับน้ำมันก็ไม่ไหลมันก็เหมือนปิดกั้นทางน้ำไว้ครับ
อื
ครับคืออยากให้มันรีบมาดำเนินการนะครับ
ม ให้เป็นไปตามคำสั่งศาลนะ
ครับผมครับครับ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่จัดการ
ก็ต้อง เรียนอย่างเงี้ยต่อไปครับ
จะมีการฟ้องร้อง
ฟ้องร้องต่อฟ้องร้องครับ
ครับครับ
ระยะทางตำรวจที่ที่ที่ตรงนี้ค่ะมันระยะทางเท่าไหร่คะ
เออ
กว้างสี่เมตรอ่ะ
กว้างสี่เมตรครับกว้างสี่เมตร
ยาวยาวประมาณไหน
สองร้อยห้าสิบเมตรครับ
อ่าโอเคครับ
ชิ้นไหนมาก่อนชิ้นไหนมา
ใครซื้อที่ก่อน
เจ้าของสองชิ้น
ใครซื้อก่อน
ใครมาก่อน
เออ
สรุปให้เลยนะ อยู่ที่นายอำเภอคนเดียว
ก็นายอำเภอไม่ทำอะไรไง
นายอำเภอแม่งเซ็น
ผมว่ากันทางของผมมา ใช่ไหมอันนี้มันที่ของผมนะไม่เกี่ยวกับตรงนั้นนะ
อ๋อก็คือที่ผู้ใหญ่เห็นอยู่
รางน้ำน้ำเดินอยู่เลยครับ
แต่ปัจจุบันนี้ถูกกลบไปครึ่งแล้ว
ครับ
สิ่งที่ผู้ใหญ่กลัวที่สุดคืออะไรครับตอนเนี้ย
น้ำท่วมไง
อ๋อ
เพราะว่าผมมีที่ข้างบนนี้อีกไงน้ำก็ท่วมหมด ของน้องเนิงท่วมหมดนะถ้าต่อไปวันข้างหน้านะครับ
อืม ครับ
เออ ว่ามันไม่ใช่สิทธิ์ของผมนะมันเป็นของหลวงก็คือของหลวงไม่ใช่ของผมนี่
ที่ผู้ใหญ่กลัวก็คือต่อไปว่าบุเนี้ยจะถูกหายไปโดยเจ้าของที่กบที่ทับไป
อ่า อ่าใช่ก็คงไปเรื่อย
ชาวบ้านก็จะไม่ได้ประโยชน์จากบุตรงนี้
ใช่ก็ไม่มีน้ำที่จะไปได้มันก็จะท่วมขึ้นมาข้างบนนี่หมด ต่อไปวันข้างหน้า ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ
ครับ
สมัยก่อนเราไม่ต้องคิดมากมายตรงวัดป่า
ครับ
วัดป่าน้ำเคยมาไหมนะเดี๋ยวนี้วิ่งออกมาทาง ไอ้ทางไตรคุณธรรมหมดใช่ไหมออกมาทางซอยสิบสองไอ้อะไรนี่หมดหมดเลยใช่ไหมเพราะเขาว่าปลูกตึกมั่งปลูกอะไรมั่งมันก็กั้นทางน้ำหมดนะ
อืม ครับ
สรุปว่า
ใช่ไหมครับ
สรุปว่าผู้ใหญ่ก็อยากให้เขาทำถนน
ทำถนนแล้ววางท่อไปครับ
อย่างถูกต้อง อย่างถูกต้องนะ
อย่างถูกต้องตาม
และนี่นายอำเภอก็ไม่จัดการเลยแล้วจะทำยังไงครับ
ผมก็ไม่รู้ไงผมไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ถึงขนาดนั้น
อืม
ผมนี่ดูแลเฉพาะทางสาธารณะหรือว่าพวกพี่ๆมีที่ในนี้ออกรางวัด
อืม
ครับ
สอบเขตปุ๊บผมก็ไปดูว่าเออโอเคไหมเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านอย่างเดียวมันมีอบตมาด้วยไง